สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ realme 15 Series นะครับ เข้าไทย สาม ตัวคือ สิบห้าที สิบห้า สิบห้า Pro นะครับ โดย สิบห้า Pro เนี่ย เป็นครั้งแรกในรอบปีครึ่งด้วยซ้ำนะครับ ที่เอาเข้ามาขายในไทยนะครับ ซึ่ง สิบสาม สิบสี่ ไม่มีรุ่น Pro นะครับ เข้าแต่ตัวธรรมดามา สเปคน่าสนใจเลยนะครับ มากับ snapdragon เจ็ด gen สี่ กล้อง ห้าสิบ ล้านนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งเลนส์หลัก Ultra Wide เลนส์กล้องหน้านะครับ โดยตัวนี้ถ่ายวิดีโอ โฟร์เค ได้หมดเลยนะครับ เท่าที่ลองมานะครับ แล้วก็มากับแบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ซึ่งแบต เจ็ดพัน เนี่ยได้ทุกตัวนะครับในตระกูล สิบห้า Series นะครับ ถือว่าใจป้ำให้ของดีมาเลยนะครับอ่ะส่วน สิบห้า ธรรมดานะครับ ก็เป็น ห้าจี นะครับ ไม่ใช่ สี่จี นะ ก็มากับสเปคที่อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ทั้ง dimensity เจ็ดพันสามร้อย plus นะครับ กล้องเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง เนาะ กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านนะครับ แบต เจ็ดพัน เหมือนเดิม ชาร์จ แปดสิบ วัตต์ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด สิบเก้า นะครับ รุ่นนี้มากับหน้าจอ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะครับสำหรับ realme 15 นะ เป็นจอใหม่ครับ เพราะตัวนี้ refresh rate ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะครับ สว่างแล้วก็ขอบจอเรียบสนิท อันนี้ชอบเลยนะครับ เป็น sizing ที่โอเค และแสดงผลดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบการใช้งานปกตินะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างบางนะครับ แม้ว่าตัวนี้จะให้แบตเตอรี่มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเดิม หกพัน นะครับ ตัวนี้ เจ็ดพัน เพิ่มมาถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีพอร์ต Type C นะครับลำโพงคู่บนล่างให้มาครบเลย ฝาหลังก็จะมีการแบบ redesign เล็กๆ น้อยๆนะครับ ผมว่าตัวนี้สวยกว่าตัวก่อน ตัวก่อนมันเรียบเกินไปหน่อยนะครับ ตัวนี้แบบมีความแบบลูกเล่นอะ ใช้กระจกแล้วก็เป็นลาย texture ตัวกล้องเป็นแบบ สาม เตานะครับ แล้วก็มีแฟลชสองตัว อันนี้ดี มันเป็นไฟปาร์ตี้นะครับ ที่เอาไว้แบบเน้นขาย Gen Z อ่ะ เวลาไปผับอะไรเงี้ยมันถ่ายได้นะครับ แล้วก็มากับกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ ultra wide แล้วก็มีตัว depth sensor ด้วย ตัวรุ่นนี้มากับ Spec Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Plus ห้าจี นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ แรม สิบสอง ให้แรมทิปอีก สิบสี่ นะครับโอ้ให้มาเยอะมากเลย แล้วก็เรื่องของความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก รันบน Android สิบห้า นะครับ ดังนั้นการใช้งานต่างๆ ก็จะเหมือนกับ realme ที่เราเคยรีวิวมานะครับ พวกแอปพลิเคชันเสริมต่างๆ แล้วก็สามารถโหลดผ่าน Play Store ได้ปกติเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวในรุ่น Pro ทีเดียวนะครับ เพราะตัวซอฟต์แวร์เหมือนกันเลยสำหรับ realme 15 Pro ราคาจะแพงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่เรื่องของสเปคการใช้งานต่างๆ ก็เรียกว่าดีและสมราคาทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มากับหน้าจอ หกจุดแปด นิ้วนะครับ เป็นแบบ Quad Curve นะครับ มันจะไม่โค้งเยอะนะครับ แต่ก็หลายคนก็อาจจะแบบมองว่า เอ้ย ฉันต้องติดฟิล์มแพงกว่าปกติไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน refresh rate หน้าจอก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz เท่ากับตัวธรรมดานะครับ แต่เรื่องของเกรดจออะไรต่างๆ ก็ดูแบบ เฮ้ย มันดูแบบดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ ไม่ถึง แปด มิลนะครับ มีพอร์ต Type C ลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องของฝาหลังมีความแตกต่างนะ เพราะตัวนี้เนี่ยอย่างผมได้สี green มานะครับ จะเป็นเขียวเข้มสดๆนะครับ แล้วก็ตัว texture มันคล้ายๆ พี ยู อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนกล้องเนี่ยก็จะดีไซน์เดียวกันนะครับ แต่ความละเอียดจะดีกว่าก็คือตัวนี้ใช้ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าหก นะครับ โอ ไอ เอส มี Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มี Depth Sensor เหมือนกัน แล้วก็มีแฟลชแฟลชสองดวง ก็มาให้ชมกันก่อนนะครับ กับ สิบห้า กับ สิบห้า Pro นะครับ ซึ่งหลักๆเดี๋ยวผมจะเป็นเน้น Pro มากกว่า เพราะตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเหมือนกันนะครับแต่รุ่น Pro ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกคือสเปคอะ มากับแบบเป็น mid-tier ที่โอเคเลยทั้งเรื่องของกล้องเอยเรื่องของ performance เอยเรื่องของหน้าจอแล้วได้แบตเตอรี่ เจ็ดพัน นะครับส่วนใครที่มีงบน้อยลงมานะครับตัว สิบห้า ธรรมดาก็โอเคนะครับคือ Dimensity เจ็ดพันสามร้อย plus เนี่ยก็ประมาณแบบ เจ็ดแปด แสนน้อย AnTuTu นะครับมีกันน้ำกันฝุ่นอะไรต่างๆ จอสวยนะครับจอเรียบด้วย ส่วนกล้องก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับเท่าที่ลองดูคือฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันนะครับในเรื่องของลูกเล่นต่างๆ จะต่างกันแค่คุณภาพเลนส์อะไรต่างๆนั่นเองนะครับรอติดตามได้วันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับในส่วนของราคาและโปรโมชั่น